สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Little Witch Nobeta นะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะกับน้องโนเบต้านะผมหายไปนานเลย <laughs> หายไปเป็นเดือนเลยนะไม่ได้กลับมาหาลูกสาวนานเลยอันนี้โอ้โหเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดให้น้องก่อนนะอันนี้เพราะว่ารอบแล้วเราใช้ชุดนี้ไปใช่ไหมรอบนี้เป็นชุดอะไรฮะรอบนี้เป็นอุบ้ารอบนี้เป็นชุดพยาบาลวะเฮ้ยโอ้โหน่ารักเชียวแหละอันนี้เปลี่ยนเลยละกันนะฮะอันนี้ มา อุ้ยน่ารัก <laughs> ตะมูตะมิจังลูกมาแล้วโอเคเดี๋ยวก่อนนะผมจำปุ่มไม่ค่อยได้แล้วแป๊บหนึ่งนะวิกระทาเหมือนกระทาน้องเหมือนจะเปลี่ยนด้วยนะฮะเอ้ยอันนี้ได้อะไรอะพลังชีวิตขั้นต่ำอ่ะเก็บมาก็ได้ฮะอันนี้ถือว่าจะติดคำสาปแต่ก็อย่างน้อยก็เป็นเลือดที่เรามีอยู่นะปัจจุบันนี้นะฮะนี้รอบแล้วเรามาจากไหนวะนะเรามาจากตรงนู้นเหรอเรามาจากไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ เราน่าจะโอเคเดี๋ยวตรงนี้ล็อกตรงนู้นก็ล็อกนะฮะโอเคแสดงว่าจุดที่เราจะต้องไปนั่นก็คือทางข้างหน้าตรงนู้นนะฮะไปลุยข้างหน้ากันอันนี้เราจะเจออะไรไหมเนี่ยเราจะเจออะไรที่มันดุๆไหมอันนี้มันเป็นแมปใหม่แล้วด้วยอาจจะเจอมอนอะไรที่มันแปลกๆขึ้นนะฮะนี้ อุ้ย โอ้โหเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นไหมลอยกันอยู่เยอะเลยแหละอันนี้โอ้โห ทำไมมันเยอะจังอะเพื่อนเฮ้ยเหมือนจะเป็นรูปแบบของร่างวิญญาณเอาตรงนี้มัน อ๋อต้องกระโดดไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหยิงไกลด้วยเปิดก่อนได้เปรียบใช่ไหมเพื่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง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  อุ้ยระยะการเห็นมันไกลด้วยนะฮะเนี่ยทำไปเล่นไป โอเค แล้วเดี๋ยวกระโดดยังไงนะโอเคอันนี้โดดตรงนี้แล้วก็ double jump ได้อย่าลืมให้อย่าลืม เฮ้ย วิ่งไปแล้ว จึ๊บโอเค ถึงอยู่ถึงอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โห เยอะเยอะเยอะเลยนี่เยอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลบมันหลบไอ้หมอนี่มันหลบนี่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  โอ้เดี๋ยวเดี๋ยววาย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 เดี๋ยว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  เอาไปกินนี่แน่เรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยมันเอาเรื่องเลยนะเนี่ยถ้าแบบสู้กับมันระยะไกลอ่ะเฮ้ยถือว่าใช้ได้เลยแหละนี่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  โอ้ยโอ้โหโอ้ยมันจะมาจากไหนวะแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมา โอ้โหเดี๋ยวโดนโดนโดน อะไรอะไรอะไรสักทีไหมนี่นี่นี่โอ้โหไม่น่าเข้าไปตีเลยแม่งโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคตายละตายละตายนะโอ้โหแม่งมาจากไหนวะฮิวก่อนอันนี้ถึงจะติดค่าคำสาปก็เถอะฮะแต่ว่าฮิวสักหน่อยก็ได้นะอันนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยค่าคำสาปที่ว่านี่มันคืออะไรนะมันมีตกไหมผมว่ามีตกแน่เลยว่ะเกมอย่างนี้นะฮะโอ้โหสองตัวเลยแหละเดี๋ยวก่อนนะใช้เวทอาเคนมันจะได้ผลกว่าป่ะไม่รู้อ่ะอันนี้ผมไม่รู้อ่ะ โอ้ไม่ดีฮะอันนี้ไม่ดีเลยแป๊บหนึ่งงั้นยืนไล่ ตายไหมสวย โอ้โหแต่ว่ามันก็อันนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยผมว่าไม่ work ว่ะผมว่าปิ้วปิ้วดีกว่า โอเคปิ้วปิ้วดีกว่าเยอะเลยฮะอันนี้อุ้ยไมค์มันห่างไปนิดนึงว่ะโทษทีนะอันนี้ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมในรอบแรกนิดนึงเสียงอาจจะเบานิดนึงนะอันนี้ได้อะไรอ่ะ บัญชีของผู้ค้าสัญจรโอเคแสดงว่าไปฝั่งซ้ายได้กับทางข้างหน้าเหรออุ้ยทางข้างหน้านั้นมีหีบนะแน่เดี๋ยวก่อน ขอไปดูซิอันนี้ขอให้เห็นกระตาอันนี้น่าจะ double jump ไปได้ไหมถึงไหม เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหต้องมีความท้าทายกันหน่อยละฮะนี้คุณผู้ชมฮะถ้าอยากได้ของต้องท้าทายฮะนี้รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง <laughs> อุ้ยเดี๋ยวน้องเดินดีๆนะ อุ้ยถึงโอเค แล้วก็ เฮ้ย โอเคแม่อย่ามาอันนี้กับพี่น้องเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะคิดตั้นป้องกันอะไรที่ติ โอ้โหไม่มีของดีกว่านี้แล้วเหรอไม่อยากได้คิดตั้นนะเนี้ยแป๊บนึงทางข้างหน้าเดี๋ยวทำไมมีหมอกวะมีหมอกอย่างกับว่าจะมีมอนอยู่ข้างหน้าดักทืบแน่นอนอันนี้เดี๋ยวผมขอวิ่งไปฝั่งขวาก่อนแล้วกันนะฮะนี้ จึ๊บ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  โอเคเฮ้ยเหมือน stamina เราเยอะขึ้นมากเลยว่ะอันนี้ จากตอนที่เรา up skill มารอบแล้วเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอันนี้นานแล้วไม่ได้กลับมาเล่นเลยฮะ นี่ก็เป็นหมอกเหมือนกันว่ะเฮ้ยโอ้โหมายืนต้อนรับแบบอย่างดีเลยล่ะแก โอ้ย มาทืบมาอันนี้ทืบมาเดี๋ยวยืนไล่ก่อนไล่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  โอ้ไอหมอนี่ ไอหมอนี่ไอหมอนี่มันร้ายมันร้าย ร้ายนักนะฮะยืนไล่ต่อเลยไล่ต่อเลยน้องไล่ต่อไล่ต่ออย่าพักอย่าพักอันนี้อย่าพัก โอ้โหมันดักทืบน้องเหรอดักทืบน้องเหรอฮะ โอ้โห แม่เมื่อกี้แบบกวนด้วยนะเหมือนแบบมา jump scare อะ <laughs> เหมือนแม่งมา jump scare เลยแบบวิ่งมาปุ๊บแล้วแบบอยู่ๆแม่งพุ่งมาดักหน้าเลยอันนี้มาเดี๋ยวค่อยๆเดินไปฮะเพราะว่ารู้สึกว่าการวิ่งจะไม่ใช่การตอบโจทย์เท่าไหร่นะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่า <laughs> ถ้าเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดขึ้นมานี่คือเราโดนดักทืบตายแล้วเนี่ยอ๋อโอ้โหตรงนี้แม่งมันน่าจะไปต่อไม่ได้โอเค เอ้ยจึ๊บอ๋อคิดตั้นชีวิตอันนี้ดีเลยเดี๋ยวก่อนนะเอาอะไรมาแทนดีวะเอาทิ้งอันนี้ไปแล้วกันแล้วก็เก็บอันนี้ขึ้นมาฮะเพราะว่าเป็นคริสตัลชีวิตแบบเพิ่มเลือดแน่นอนไม่ติดคำสาปนะอันนี้ตรงนู้นมีหุ่นนะฮะผมว่ามันยังไม่ตายนี่ไง ยังไม่ตายยังไม่ตายเอาหนักๆเลยแล้วกันนะเล่นหนักๆไม่ชอบคนเนียนว่ะอันเนี้ย ชอบมาแอบเนี่ยฮะขอเล่นหนักๆไอ้พวกที่แอบเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้ยจิ้วจิ้วโอ้เฮ้ยเว้ยเดี๋ยวมันจิ้วลงมาข้างล่างได้ด้วยคืออะไรวะ นี่เนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายว่าย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมันปล่อยลูกพลังอันนี้ได้ด้วยอ่ะไอ้ลูกพลังอันใหญ่ๆนั้นมันเหมือนไม่ใช่ของไอ้ตัวนี้นะ นี่ระยะไกลเอาปะล่ะเอาปะล่ะ ตายแล้วตายแล้วอันนี้ตายแล้วตายจริงปะเนี่ย ตายจริงปะเนี่ยตายแล้วตายแล้ว โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวโอ้ไอ้แม่งเอ้ยอยู่ข้างหลังโอ้โหเอ้ยสารเลวมากโอ้โหก็นึกว่าแม่งยิงมาจากไหนวะผมเห็นตอนแรกผมรู้แล้วว่ามันมีไอ้ตัวที่มันปล่อยพลังดำๆออกมาแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันปล่อยได้ด้วยเหรอวะกำลังงงอยู่โอ้โหแม่งอยู่ข้างบน เลวมากเสียเลือดโดยใช่เหตุแม่งเอ้ยโอ้โหแม่งมีดักอย่างนี้ด้วยว่ะ ทุเรศมาก <laughs> แย่ว่ะโอ้โหแล้วเจอน้องหุ่นอีกแล้วชิบหายละเจอน้องหุ่นว่ะ เจอน้องหุ่นก็ไล่เวทรอเลยฮะจังหวะนี้ น้องหุ่นมา เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวน้องหุ่นน้องหุ่นนี่แน่เอาไปแบบเต็มหน้า มาลุกมาลุกมาวิ่งมาวิ่งมา เรียบร้อยเรียบร้อยปิวถึงกับปิวอันนี้ถึงกับปิวเฮ้ยเพื่อนมันมาเพื่อนมา เฮ้ยยิงมาแล้วยิงมาแล้วปิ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 วมาแล้ว โอ้โห ผีพระคุม โอเคหมดหมดหมดจด เรียบร้อยเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะเนี่ย ขอถังนี้ขอเลือดได้ไหม เอ้ยได้เลือดมาอยู่ สวยครับผมขอบคุณครับอาริกาโตะ เฮ้ยมันกระดึบอยู่นู่นน่ะ เฮ้ยหลบก่อนปุ๊บไอ้ตัวนั้นจะยิงมานี่นี่นี่อย่าเห็นอยู่เห็นอยู่อย่า นี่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 เรียบร้อยแถวนี้มีอะไรไหมโอ้โห สถานที่คือแบบ เหมือนแบบเอื้ออำนวยในการให้ตกมากเลยอันเนี้ยคือต้องมีตกบ้างแหละจังหวะนี้นะเว้ยไม้นี้มันจะอยู่ไหมเนี่ย น้องตัวเบานะไม่เป็นไรโอเคอันนี้ได้อยู่ มีไหมอันน่า ฮันน่า ฮันน่ามีนะน่ะมีนะน่ะนี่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 ปิ้วปิ้วแต่ตุ๊กตาพวกนี้เหมือนมันจะไม่กลายร่างเป็นไอ้ตัวยาวๆแล้วว่ะเออแต่ดีเหมือนกันฮะนี้ขี้เกียจสู้ <laughs> สู้เยอะ โอ้ตรงนี้ต้องกระโดด โอ้โหสูงจัดเลย เดี๋ยวก่อนนะถ้าเราล่วงลงไปเราจะไปโผล่ไหนอ่ะเออสมมุติถ้าล่วง <laughs> ไม่รู้ละ โอเคนี่ double jump เฮ้ยขอรูปปั้นเทพธิดาได้ไหมอันนี้รู้สึกมาไกลเกินไปแล้วรู้สึกเหมือนว่าถ้าตายจะต้องไปเริ่มใหม่ไกล โอ้โหเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยมัน เฮ้ยอะไรวายวายเออวะ วะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห <laughs> คือกำลังพูดเลย เออแล้วข้างล่างแม่งเป็นเหวเหมือนกันนี่หว่าอันนี้เมื่อกี้ต่อให้ไม่โดนไอ้พวกนี้ยิงตายก็น่าจะล่วงตายเพราะว่าแม่งไม่ได้ดูแมปเมื่อกี้โอ้โหแล้วแม่งออกมา3ตัวในระยะประชิด <laughs> มันก็ไม่ได้ระยะประชิดมากหรอกแต่คือมันลอยเข้ามาหาทำตัวไม่ถูกเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำยังไงวะเนี่ยโอ้โหแล้วเราต้องไปประชนโชคไอ้พวกนั้นใหม่โอ้โหไกลเลยเนี่ยโอ้เพิ่งเคยตายกับ monster ธรรมดา โอ้โหเหลือจะเชื่อเดี๋ยวค่อยๆไปก่อนอันนี้อย่าเพิ่งโลกอย่าเพิ่งโลก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะอ้อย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  แล้วทำไงกับไอ้ตัวพวกเมื่อกี้ดีวะเออ เฮ้ยเดี๋ยวนี่โอ้น้องน้องแม่งมาจากตรงนี้เหรอโอ้โห เออได้อยู่2ตัวอันนี้อุ้ยแต่มันไม่ตายนะนี่โคตรเยอะเลยพวกนี้แม่ง เยอะแบบเยอะมากอะ่ะ เดี๋ยวก่อนตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเจอไอ้ตัวกลมๆนั่นผมจะสู้ยังไงวะถ้าเกิดว่ามันมาตัวเดียวอ่ะยังพอรับมือได้อยู่แต่อันนี้มันมาหลายตัว <laughs> มันมาถึง3ตัวเลยอ่ะมันถึกหรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้ผมไม่ได้ยิงมันอ่ะผมแพนิค เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยแกโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้โหตีระยะประชิดนี่ปิ้วปิ้ว มานานี่แทบไม่ได้รีเลยตอนนี้มานาคือแบบใช้คุ้มมากๆอย่างน้อยๆก็ต้องเข้าไปตีหน่อยอะนะแต่ว่าคือช่วงหลังๆคือผมไม่ค่อยอยากเข้าไปตีระยะประชิดกับพวก monster เลยอะ คือมันค่อนข้างจะเก่งแล้วก็แรงมากๆเลย <laughs> อันตราย เฮ้ยเมื่อกี้ผมทำอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะมันเป็นไอ้ท่าที่ผมงงในการใช้หรือเปล่าใช่ไหมไอ้ท่ารอบจากรอบที่แล้วอ่ะที่ผมได้มาเดี๋ยวก่อนนะมันคือไอ้เวทมนต์ไหนวะเนี่ยพิธีกรรมดูดซับอะเวทมนต์เนี่ยน่าจะนี้แน่เลยแต่ผมใช้แบบไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้ทำการโจมตีด้วยท่าก่อนที่ศัตรูจะโจมตีคุณเพื่อเริ่มพิธีทำพิธีการดูดซับเวทมนต์เพิ่มเนี่ยมันน่าจะเป็นท่านี้แต่ผมไม่รู้ว่าใช้ยังไงเมื่อกี้ เหมือนมันเป็นท่าเขาเรียกไอ้ parry เหรอ ซึ่งผมยังไม่รู้วิธีใช้เหมือนกันอันนี้ เอ้ยแย่แล้วต้องไปเจอกับพวกนั้นโอเคได้เลย ไล่ก่อนไหมต้องไล่ก่อนผมว่ามาเลยมาเลย วิธีตั้งรับของเราเอง โอเค โอ้เดี๋ยวโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยได้อยู่ได้ผลอยู่นี่ได้ผลอยู่แป๊บนึงน้องโอ้ยกดมั่วเลย <laughs> กดมั่วเลยโอเคอุ้ยได้อยู่ได้อยู่อุ้ยได้ผลได้ผล เฮ้ยแล้วเดี๋ยวผมยิงจากระยะไกลได้ไหมตรงนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้ากระโดดไปตรงนู้นผมอาจจะโดนมันอาจจะมีมอนมากระทืบได้ไหม โอ้โหไม่ได้อะไปก็ได้ ชึบโอ้โหนั่นไงแม่งเดี๋ยวก่อน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ตรงนี้หลบหลังเฮ้ยเรากดผิดไม่ได้จะใช้เลือดแย่แล้วกดผิดเฉย อันนี้น่าจะเป็นเวฟมอนแน่เลยมอนมันน่าจะมาเรื่อยๆชัวร์เลยไม่รู้แล้วเกิดอะไรขึ้นไล่เวทรอละมาไหมมาไหมมาไหมมาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกไหมต้องมาแหละต้องมาแหละ ต้องมาแหละ ไม่มา <laughs> โอ้โหไม่มาเฉย อุตส่าห์ไล่เวทรอคิดว่าแบบมันจะเป็นพวกแบบอะไรนะเวฟมอนอะไรงี้ โอ้โหไม่มาแล้วนี่มันไปเปิดประตูตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหสะพานอย่างร้อนอันนี้ โอ้โหเดี๋ยว ตรงไหนอะสะพานตรงไหนตรงนู้นเหมือนจะมีของ โอเคไม่รอดพ้นไม่รอดพ้นสายตาหรอกนะอันนี้แล้วเราก็เมื่อกี้สะพานที่ว่ามันเปิดตรงไหนมันเปิดจุดข้างล่างนะฮะ นี่เฮ้ยมีช่องเก็บของเพิ่มอันน่า คุ้มค่าที่จะมาเอาอันนี้ แล้วลงไปยังไงซิอันนี้เดี๋ยวก่อนนะ คงไม่ใช่การกระโดดลงไปแน่ๆแหละผมว่าเฮ้ยมันสูงเว้ย ผมไม่มีทางที่ให้น้องกระโดดลงไปเด็ดขาด <laughs> อ๋อไอ้ทางข้างล่างนี่ก็คือไอ้ทางที่เราเจอมอนเยอะๆไงแล้วเรามาจากทางนู้นฮะเรามีรูปปั้นเทพธิดาอยู่ตรงนู้นแล้วเรามาจากตรงนู้น โอเคทางมันก็คือทางมันจะเปิดตรงนู้นโอเคครับผมดีนะยังมีสติคิดได้อันนี้ <laughs> นี่เราต้องมาทางนี้ครับผม ทางมันเปิดตรงนี้ยังไงดีว่าผมจะไป save กับเทพธิดาก่อนดีไหมผมไป up soul ก่อนดีกว่านะฮะเผื่อตกเผื่อตกตอนนี้มี soul อยู่ต้อง400นะฮะกันไว้ มา up soul ก็ได้นะฮะนี้มา up soul ก่อนหรือจริงๆแล้วทางข้างหน้าที่ผมกำลังจะไปมันก็มีแม่งไม่ทันละ <laughs> ไม่ทันแล้วผมว่ามันน่าจะมีเขาเรียกอะไรนะรูปปั้นเทพธิดาอยู่ หมดเฮ้ยถือว่าอัพเวลมาเยอะอยู่นะเมื่อกี้ถือว่าคุ้มอยู่ฮะ ดีแล้วเผื่อเราไปตายข้างหน้ามันจะได้ไม่ตกนะฮะแต่ประเด็นคือซีเราจะต้องกลับมาเจอมอนใหม่แม่งเอ้ย
A few moments.
ถือว่าเลือดลดไปน้อยอยู่ฮะนี้ไม่เป็นไรคุณผู้ชมมาพนันกันไหมฮะว่าข้างหน้าจะมีรูปปั้นเทพธิดาไหมนี้ <laughs> เฮ้ยแต่เหมือนจะไม่มีนะฮะอันนี้แสดงว่าการที่เรากลับไปถือว่าคุ้มแล้วล่ะอันนี้ อ้อ โอ้โหแม่งกูก็นึกว่าอยู่ข้างบนเอ้ยตอนแรกกูก็นึกว่าอยู่ข้างล่างชิบหายเดี๋ยวก่อนโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เฮ้ยอุ้ยสารเลวมาก นี่ ไอ้สลามดึงๆนี่แม่งโอ้โห4 ทีตายเดี๋ยวไอ้ตัวเมื่อกี้อยู่ไหนแล้ววะมันมีตัวที่มันอยู่ตรงเนี้ย เอาหายไปไหนแล้ววะเอาหายเฉยขอเลือดขอเลือดขอเลือดได้ไหม <laughs> ไม่เจอเลือดเลย นี่บัง อย่ามานอนแอบอย่ามานอนแอบอย่ามานอนแอบอันนี้ไม่ชอบ เอ๊ะจะไปตรงไหนต่อดีว่าจะไปตรงนี้หรือว่าจะไปตรงนู้นแต่ผมว่าตรงนู้นน่าจะเป็นทางไปต่ออ๋อเก็บ item ตรงนี้เป็นเก็บ item นะฮะ อันนี้เป็นอะไรฮะ เสื้อคลุมเก่าๆอันนี้มีอะไรไหมทางนี้ไม่มีอะไรโอเคแสดงว่าเป็นจุดมาเก็บ item เฉยๆนะฮะโอเคแสดงว่าทางไปต่อคือทางตรงนู้นนะฮะ ไป let's go เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันให้ทำไมเพชรเขียวมันล่อหน้าล่อตาอยู่อย่างนั้นล่ะฮะ เอาแล้วโอ้ยผมกดผิดอ่ะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อนถ้าผมเดินไปหยิบแล้วไม้มันจะพังลงไปไหมคุณผู้ชมว่าไงฮะอันนี้ อ่ะหยิบก็ได้ฮะอันนี้มันล่อหน้าล่อตาสักนั่น <laughs> อย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว mini boss เลยเหรอหรือบอสน่าจะ mini boss นะเนี้ย โอ้โหเดี๋ยว mini boss เลยเหรอ เฮ้ยคือแบบโอ้โหเดี๋ยวตีเร็วด้วยตีเร็วด้วยแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ต้องใช้อันนี้ต้องใช้ แป๊บนึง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  อันนี้มันเดี๋ยวเพิ่มค่าป้องกันเล็กน้อยใช่ไหม เพิ่มค่าป้องกันเล็กน้อยใช้เลยอันนี้ต้องใช้ มาไหมอุ๊ยปล่อยคลื่นได้ปล่อยพลังคลื่นได้อันนี้ โอ้โหแม่งเอ้ยเย่ชิบหาย โอเค มานานอันนี้เราหมดแล้ว แป๊บนึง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  ปล่อยคลื่นมาเอ้ยโอเคได้นี้อยู่ฮะได้มานาคืนมาอยู่ นี่แน่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ปล่อยมาปล่อยคลื่นมาใหม่ปล่อยคลื่นพลังมาใหม่นี่ อุ้ยไม่ได้ว่ะเมื่อกี้ รอ regen รอ regen รอ regen โอ้โหไอ้ท่านี้หลบไม่ได้ทุกทีเลยว่ะตีเร็วมาก อุ้ยโอ้ยเดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยไปไหน ไปไหนโอ้โห เหลือร้ายเหลือเกินอันนี้ ขออีกทีนึง ขออีกทีนึงขออีกทีนึง บับ เรียบร้อยขออีกทีนึงได้ไหมขออีกทีนึงขอรวบขอรวบหน่อยนี่ขอรวบ โอเค ตายซะอันนี้โอ้โห เจออะไรวะเนี่ย คำว่าของล่อหน้าล่อตา รู้ทั้งรู้ว่าเป็นกับดักแม่งก็ยังลงไป โอเคอันนี้ไปเปิดทางตรงไหนวะ อะไรวะอ้าว อ๋อเป็นจุด warp ป่ะจุด teleport แล้วตรงนี้มันเป็นทางไปไหนอ่ะ อันนี้ก็เป็นทางปิด อ๋อไม่ใช่จุด warp แต่เป็นลิฟต์ น่าจะไปทางนี้ต่อนะฮะ โอ้โหเลือดไม่มีแล้วตอนนี้อันนี้มีของให้เก็บเก็บซิ คุณได้กรงเป็น item ชิ้นที่28อันนี้เป็นเปิดประตูอ๋อน่าจะไปจุดที่ไปเปิดตรงรูปปั้นเทพธิดาแน่เลย นี่ไงแล้วเราก็วกกลับมาที่เดิมนะเป็นตรงรูปปั้นเทพธิดาเอาแล้วไปตรงไหนต่อซิอันนี้เพราะว่าตอนนี้สรุปแล้วมันก็วนกลับมาที่เดิมอะฮะอันเนี้ยหรือว่าผมพลาดไอ้ตรงทางลิฟต์วะไอ้ทางลิฟต์ที่มันเป็น mini boss อะ หรือว่าจริงๆแล้วไอ้ตรง mini boss ตรงนั้นมันน่าจะบังคับอาจจะมีทางไปต่อหรือเปล่าผมอาจจะดูไม่ดี อันนี้ก็ติดตรงนี้ก็ติดนี่หว่า มันไปต่ออ๋อหรือมันกระโดดข้ามได้ <laughs> โอเคมันกระโดดข้ามได้ปะโถ ลืมไปเลยว่ามีกระโดดนะฮะ อ้าวเข้า cutscene ครับผมอันนี้ แล้วน้องแมวตามมาด้วยไหมเนี่ย หรือน้องโนเบต้ามาคนเดียววะอันนี้พอจากรอบแล้วคือน้องเบต้าวิ่งมาคนเดียวแล้วก็น้องแมวก็วิ่งตาม <laughs> แต่น่าจะวิ่งตามมาด้วยนะนี่ไงวิ่งตามมาด้วย ดุไหมอันนี้ดุไหมนี่
君は
คุณน่ะ
一体どこへ行くつもりだ。
ทำไมคุณถึงวิ่งหนีออกมาล่ะ เอาน้องดื้อแล้วฮะอันนี้เอาน้องไม่ตอบด้วยรอบนี้
わからない。
ฉันไม่รู้ เอาน้องงอนปะเนี่ยน้องงอนปะเนี่ยจากรอบแล้ว <laughs> น้องแมวคุยกับน้องโนเบต้าไม่ดีอ่ะ
わからない？
เอ๊ะ ไม่รู้เหรอ
わからないけど、
ฉันไม่รู้
急に他のところへ行ってみたいと思ったの。
แต่ฉันแค่รู้สึกว่า ฉันอยากไปเห็นที่อื่นน่ะ
ずっと玉座へ行くことしか頭になかった私に。こんな気持ちがあるなんて
ฉันคิดเรื่องบัลลังก์มาโดยตลอดนะ ฉันไม่เคยรู้เลยว่าฉันมีความรู้สึกเช่นนี้มาก่อน
気づかなかった。こんなの初めて。
นี่เป็นครั้งแรกสำหรับฉันเพราะงั้น
だから。この気持ちを大切にしたい。
ฉันขอเก็บความรู้สึกนี้ไว้ก่อนนะ อ๋อ คือจากรอบแล้วฮะ ที่น้องสู้กับน้องตุ๊กตาทาเนียที่เป็นบอสนะฮะ คือความรู้สึกของน้องทาเนียคือเขาเรียกไงนะ คือเป็นหุ่นนะ คือเป็นหุ่นที่แบบว่าคอยอยู่แต่ในปราสาทมาตลอดนะ คือน้องทาเนียอยากไปเห็นโลกภายนอกนะฮะ พอน้องโนเบต้ามาเจอด้วยมาคุยด้วยเหมือนแบบว่าเหมือนได้ซึมซับอะไรประมาณนี้นะฮะ น้องโนเบต้าก็เลยอยากจะออกไปเจอพื้นที่ต่างๆด้วย เหมือนกับที่น้องทาเนียเขาอยากเห็นเหมือนกันประมาณนี้ปะ เอาแล้วน้องก็วิ่งไปเลยไม่สนใจน้องแมวด้วย <laughs> เรียบร้อยน้องแมว ต้องง้อแล้วล่ะอันเนี้ยจริงๆนะพูดจริงๆเลยต้องง้อแล้ว อุ้ยเดี๋ยวทำไมมัน hardcore กว่าเดิมแป๊บนึงมันขึ้นมาตอนไหนบ้างเนี่ย โอ้โอ้โอ้น่าจะไม่โดนเราหรอกเนาะ ทางตรงนี้เหมือนจะไปได้แต่ว่ามีโอ้ยแย่แล้ว มีมอนมีมอนมีมอน เรียบร้อย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ผมเห็นของไอ้เดี๋ยว วาย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบฆ่ามันรีบรีบรีบฆ่าโอเคเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมเห็นของไม่ใช่อะไร ต้องวิ่งแล้วกระโดดปะวะวิ่งแล้วกระโดดทันปะ โอเคจึ๊บแล้วก็รอไฟตรงนี้พุ่งออกมามีปะวะ เฮ้ยแต่เหมือนจะไม่มีไฟพุ่งออกมานะข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยถึงโอเคโอ้โหเพื่อของอะไรกันอะทิ้งลงพื้นเพื่อสร้างพื้นที่ชั่วคราวเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตโอ้ เป็นพื้นที่ฮิลเหรอโอ้โหดีดีดีอันนี้คือดีฮะโอ้โหแต่ขากลับนี่สิประเด็น <laughs> ขากลับนี่สิเดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ยเกือบไป โอเคข้างหน้าระเบิดเฮ้ยจึ๊บโอเคโอ้โหเหมือนพาน้องมาเสี่ยงอันตราย โอเคตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรโอเคขอพักไปแค่นี้ก่อนละกันนะครับอุ้ยกระทาน้องน่ารักด้วยว่าเป็นกระทางู <laughs> เป็นกระทางูมีปีกนะครับวันนี้โอเคขอพักไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับเกม Little Witch Nobeta นะครับผมใน part นี้นะครับผม part ที่เท่าไหร่แล้วผมไม่แน่ใจ part ที่ 4 หรือเปล่าน่าจะ part ที่ 4 นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ารับชมกันจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม